สวัสดีครับผมจีไรวินปริยะโชติอนันต์ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันน้ำฝนสวัสดิรัตน์เป้งทองค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Zone by Night Field นั่นเองนะคะ รายการที่แนะนำสาระความรู้เกี่ยวกับนะคะ
ครับ
การดูแลสุขภาพแล้วก็การรักษารูปร่างแล้วก็ร่างกายนั่นเอง
สำหรับประเด็นในวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเราจะมาพูดกันถึงโรคอ้วนผมเชื่อว่าทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยนะครับน่าจะเจอปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนวัยใดก็ตามแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็มีแนวทางในการแก้ไขปัญหากันด้วยฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะวันนี้เราก็มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพการเลือกทานอาหาร
ครับ ถูก ครับ
การออกกำลังกาย แล้วก็การเลือกเสื้อผ้าทำให้สรีระของเราดูดียิ่งขึ้นนั่นเอง
ครับ อืม ถามคุณฝนดีกว่าเคยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนไหม
มีแน่นอนทุกคนมีแน่นอนผู้หญิงแน่นอนเลย
มีแน่นอนใช่ไหมฮะ
เพราะว่าด้วยการทำงานด้วยแล้วก็เป็นผู้หญิงเนี่ยนะอดใจไม่ได้แน่นอนเวลาไปกิน
อืม อืม แล้วปกติปกติใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหา
วิธีการแก้ปัญหาง่าย ๆเลย
อืม
ห้ามใจก่อน
ห้ามใจไม่ให้ทานถูกไหม
<laughs> ไม่ให้ทานก่อนเลยเพราะว่ายากจริงๆยากมากๆเลยนะคะ
ซึ่งโหค่อนข้างที่จะยากใช่ครับ
เราก็เลยมีตัวช่วย เราต้องมีตัวช่วย
มีตัวช่วยและก่อนหน้านี้เคยใช้วิธีผิดๆไหมอย่างเช่นกินยาลดความอ้วนหรืออะไรเคยไหม
ตัวส่วนตัวฝนเองอะไม่เคยแต่ว่าคนที่รู้จักกันเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
ยังพอมี
อ
ฟังเขาพูดแล้วรู้สึกว่าบางทีแล้วเอ้ยมันผอมจริงนะ
ืม ครับ ครับ
แต่มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ระบบประสาทด้วยที่สำคัญที่สุดอันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ถูกอันนี้ถูกนะครับผม ใช่แล้วนะครับซึ่งปัญหาโรคอ้วนเนี่ยนะครับนอกจากที่จะส่งผลถึงเรื่องสรีระร่างกายแล้วเนี่ยนะฮะปัญหาสุขภาพภายในด้วยโรคเบาหวานตามมาแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นโรคอะไรต่างๆใช่แล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะความดันด้วยนะครับผมน่ากลัวมากน่ากลัวมากเป็นภัยเงียบเลยก็ว่าได้
แน่นอน ความไขมันอุดตันในเส้นเลือด ความดันสูงนะคะก็ น่ากลัวมากๆเลย ใช่แล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นผลระยะยาว
ใช่
บางคนไม่รู้ตอนนี้มันได้ผลระยะสั้น
ครับ อืม
เพราะว่ามันผอมเพรียวแล้วก็ให้ผลเร็วมาก
ถูก
แต่ความจริงระยะยาวนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะคุณคุณผู้ชม
ใช่แล้วนะครับผมเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะครับเราจะมีทั้งผู้ที่เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนนะครับผมแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมพูดคุยแล้วก็ไขปัญหาเหล่านี้เนี่ยนะครับให้กับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ เจอกันค่ะ
กลับเข้าสู่รายการของเราแล้วนะครับช่วงที่สองที่เมื่อกี้เนี่ยนะครับผมเกริ่นไว้ว่าในช่วงนี้ครับคุณฝนครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นการปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับผมแล้วก็มาไขข้อข้องใจต่างๆนะครับสำหรับคนที่อ้วนแล้วก็ส่งจดหมายมาพูดคุยกับเรา
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเราก็นะคะเดี๋ยวเราจะอ่านจดหมายกันแต่ว่าขอพูดก่อนนิดนึงดีกว่าในเรื่องของโรคอ้วนเนี่ยนะคะ
ครับ ถูก ครับ อืม
เป็นปัญหาสำคัญมากสำหรับคนเมืองทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ใช่ ครับ
เพราะว่าคนสมัยนี้ส่วนใหญ่แล้วรักความสะดวกสบายเป็นหลัก
ครับ อ่า
ไม่ค่อยดูแลสุขภาพนะคะทานอาหารง่าย
ฮะ ครับ
ๆ
ครับอืม
นั่นเองนะคะก็เป็นผลทำให้นะคะ ร่างกายของเราสะสมไขมันส่วนเกินไว้มากมายนั่นเอง
ครับ ใช่แล้วนะครับผมอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะฮะว่าโรคอ้วนเนี่ยนะครับนอกจากที่จะส่งผลต่อเรื่องสรีระภายนอกแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ภายในเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากเคยได้ยินไหมครับว่าบางคนเนี่ยผอมๆนะครับผมก็อาจจะเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ถูกไหมฮะ
อือฮึ ใช่แล้วบางคนบอกเคยได้ยินอยู่นะคะว่า
ครับ
ผอมมากๆเลยด้านนอกผอมมากๆเลย
อ่า
แต่ว่าพอไปตรวจ
โอ้โห
ที่โรงพยาบาลบอกว่าคอเลสเตอรอลสูงมากทั้งๆที่เอ๊ะบางคนเราเราไม่คิดนะคะว่าเขาจะมีคอเลสเตอรอลเพราะว่าผอมมากๆเลยหรือว่าบางคนนะคะร่างกายแบบว่าไม่ผอมแต่ว่าพอไปตรวจมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเขามีวิธีทำยังไงนะคะทำให้ร่างกายของเขาแข็งแรงนั่นเอง
คอเลสเตอรอล จริง อืม ครับ ครับ ใช่ ครับ อืมอืม จริง ครับ อันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องดูแลทั้งภายในภายนอกนะครับ
ใช่แล้ว
ซึ่งผมจดไว้แล้วเนี่ยนะฮะว่าสำหรับคนที่อ้วนเนี่ยนะครับผมก็จะมีปัญหาต่างๆตามมามากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไขมันในเลือดสูงนะฮะความดันโลหิตโรคหัวใจโรคเบาหวานนะฮะไขข้อกระดูกเสื่อมแล้วก็เป็นโรคทางเดินหายใจเคยสังเกตไหมครับว่าคนอ้วนส่วนใหญ่เนี่ยจะนอนกรน
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วเพราะว่าทางเดินหายใจเขามีปัญหาแล้วเวลานอนทำให้หายใจได้ลำบากมากยิ่งขึ้น
อ่า ครับ อ่า ครับ
และเมื่อนะคะท่านผู้ชมพอเราหายใจลำบากมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะทำให้หัวใจของเราทำงานหนักนั่นเอง
อ่าฮะ ครับ ครับ อ่านะครับ
มีผลมากๆเลยทำให้อายุสั้นนั่นเอง
เวลานอนเคยได้ยินเสียงกรนตัวเองไหมฮะ
ไม่เคยค่ะแม้ที่ฉันหลับลึกเนาะ
เออใครจะเคย <laughs> ใครจะเคยครับถึงถึงหลับไม่ลึกก็ไม่เคยนะ
ไม่เคยได้ยินแต่ว่าบางทีเคยมีนะเพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่า
อ่าฮะ อัดคลิปไว้เหรอฮะอัดเสียงฮะ
บอกว่าเหมือนเหมือนพอใกล้ๆจะตื่นรู้ตัวค่ะว่าว่าตัวเองกรนดังมาก
<laughs> ครับอ่า อ๋อมีบ้างมีบ้างมีบ้างเสียบุคลิกนะบุคลิกอ่ะเราเราโอเคนะฮะ
ก็มีก็มีเคสนี้เหมือนกัน บุคลิกอ่าแก้ให้ก่อน
ก็อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อมากๆเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันออกกำลังกายบ่อยแล้วทำไมไปตรวจสุขภาพมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงมากบางทีเนี่ยคุณอาจจะทานอาหารไม่ถูกวิธีหรือว่าทานอาหารที่มีพวกไขมันเยอะเกินไป
ค่ะ ใช่แล้ว ไม่ถูกวิธี เยอะเกินไปใช้ชีวิตไม่ถูกวิธีไม่ได้ออกกำลังกายเลยหรือว่า
ครับอืม ครับ
อยู่เฉยๆนะคะกล้ามเนื้อไม่ได้ใช้งานก็จะทำให้ไม่
อืม ครับ
fit and firm นั่นเอง
อืม ครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมีผู้ที่สงสัยเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะครับผมส่งจดหมายนะครับก็เป็นอีเมลมาหาเรานะครับผมมาสอบถามต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนนะครับเอ้ยทำไม
ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะ
ฉันออกกำลังกายบ่อยแล้วทำไมยังอ้วนอยู่อะไรอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกัน
ยังอ้วนอยู่ ใช่แล้วนะคะกับนี่เลยจดหมายของเรานะคะ
นะครับ อืม ครับ
ฉบับแรกเลยอ่าอุ้ยใกล้ไปใกล้ไปมองเห็นเหรอคะคุณ
ไหนแอบดูหน่อย ใกล้ไม่ใกล้เอาเราเราเราโอเค <laughs> ใส่ตาสั้น
อันนี้นะคะเป็นจดหมายนะคะจากทางบ้านนะคะสวัสดีค่ะดิฉันชื่อปานวดีหรือหน่อยนั่นเองนะคะตอนนี้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวค่ะเมื่อก่อนเป็นเด็กที่ถือว่าเป็นเด็กอ้วน
<laughs> ครับ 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 อืม อืม
นะแต่พอเข้าสู่วัยรุ่นในร่างกายมีการยืดตัวจึงดูผอมลงเล็กน้อย
ครับ อืมครับ
แต่เมื่อเข้าสู่วัยกลางคนนี่นะคะถึงประเด็นแล้วปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวก็กลับมาอีกครั้งตอนนี้คุณหน่อยนะคะอายุสามสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรแล้วก็น้ำหนักหกสิบสี่กิโลกรัมนั่นเองอยากจะทราบว่านะคะทำไมเราถึงอ้วนคะทั้งที่พยายามควบคุมอาหารแล้ว
ครับ อืม ครับ อืม อื ม ครับ อืมก็ถือว่าอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัวอย่างสำหรับคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งคุณหน่อยเนี่ยนะครับอาจจะมีข้อสงสัยอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะครับว่าออกกำลังกายแล้วทำไมยังอ้วนอยู่จริงๆอายุสามสิบห้านี่ผมว่าไม่น่า
ออก วัยกลางคนนะยังยังไม่ยังไม่ถึงวัยที่ใช่ยังโอเคอยู่ถ้าควบคุมการทานอาหารเลือกทานอาหารถูกวิธีแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอดิฉันว่าไม่น่าจะมีปัญหาเนาะ
ใช่วัยกลางคน ยังเผาผลาญยังโอเคอยู่นะ ครับ อืมครับ ใช่ ถูกต้องครับคุณฝนครับซึ่งอันนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องไปดูถึงเรื่องของพันธุกรรมด้วยคุณพ่อคุณแม่ของคุณหน่อยเนี่ยจะอ้วนอยู่แล้วหรือเปล่า
ค่ะมีส่วน อาจจะอ้วนอยู่แล้วแล้วก็
นะฮะ
เป็นคนรูปร่างสันทัดนะคะหรือว่าไม่สูงนั่นเอง
ครับ ใช่แล้วหรือว่าคุณหน่อยอาจจะเป็น สาวออฟฟิศสาวออฟฟิศส่วนใหญ่เนี่ยนะครับก็จะนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะตลอด
อ่า ใช่แล้ว
ไม่ไม่ได้มีการออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวต่างๆเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเป็นโรคอ้วนได้บางทีเนี่ยทำงานออฟฟิศเครียดก็ทาน
อืม เครียดก็ทาน
เครียดก็ทาน
และเวลานั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ไม่มีอะไรทำซื้อขนมมาวางไว้
อืม ถูก
นะคะ แล้วก็ทำงานไปด้วยทานไปด้วยนะคะ
ใช่
ก็มีส่วนนั่นเองทำให้เป็นโรคอ้วน
ครับ ใช่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยเห็นได้ชัดมากพนักงานออฟฟิศนะครับผมจะค่อนข้างที่จะหุ่นเนี่ยจะรู้เลยว่า
นะ ค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายแน่นอนนะคะ
คนนั้นใช่แล้ว
ไม่มีเวลาออกกำลังกายแน่นอน
นะครับ ใช่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างที่ดีนะครับผมคุณหน่อยเนี่ยนะฮะก็ต้องลองไปสังเกตถึงวิธีการใช้ตัวเองอ่าใช้ชีวิตของตัวเองนิดนึง
ค่ะ อืม
นะครับผมว่ารับประทานอาหารประเภทไหนเป็นคนกินจุบกินจิบหรือเปล่าเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะกินเนี่ยนะไม่ว่าเป็นมื้อเท่าไหร่หิวก็ทานหิวก็ทาน
ใช่แล้ว หิวก็ทานและที่สำคัญผู้หญิงนะคะ
ฮะ
มีเคล็ดลับนิดนึง
ครับอืม
อยากจะบอกตรงนี้เลย ผู้หญิงเนี่ยทานอาหารทานข้าวกับทานขนมกระเพาะแยกกันนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับอื
ทานข้าวบอกอุ๊ยตายแล้วทานข้าวตอนนี้อิ่มข้าวแล้ว
ม ฮะ
หิวขนมต่ออ่าก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งนะคะสำหรับโรคอ้วนสำหรับผู้หญิงนั่นเองนะคะ
อืม อ้าวชัดเลย ครับ ใช่แล้ว
ใครที่ชอบทานจุ๊บจิ๊บทานเล็กทานน้อยแบบว่ายิบย่อยต่างๆนะคะ
นะครับ อ่า ครับอืม
มีผลแน่นอน
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมคุณผู้ชายอาจจะแบบคิดว่าเฮ้ยโรคอ้วนเฮ้ยผู้ชายไม่ต้องซีเรียสมากคือผู้ชายหลายคนไม่ค่อยสนใจเกี่ยวเรื่องบุคลิกร่างกายเท่าไหร่แต่ว่าผมว่าสมัยนี้ผู้ชายหันมาดูแลตัวเองค่อนข้างเยอะ
ค่ะ เยอะนะคะผู้ชายเยอะนะที่เห็นเราเดินตาม
ใช่แล้ว นะครับ อืมท้องถนนนะฮะดูแลตัวเองฟิตนงฟิตเนูสนะครับผม
ท้องถนนนะ กล้ามป ใช่แล้วกล้ามปูดูแลตัวเองทานอาหารที่มีประโยชน์เลือกทานแต่
ใช่ ครับ ครับ พวกอะไรฮะพวกของผลไม้โปรตีนมีการควบคุม
อ่าพวกโปรตีนเท่านั้นนะไม่ทานไม่ทานแป้งไม่ทานไขมัน
อืม ครับ
นะคะ ก็มีเยอะขึ้นผู้ชายสมัยนี้นะคะ
อินเทรนไง
ดูแลสุขภาพนั่นเอง
ใช่แล้วนะครับผมโดยเฉพาะพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยนะฮะผู้ชายเดี๋ยวนี้หันมารับประทานค่อนข้างเยอะมาก
เดี๋ยวนี้รับประทานมากขึ้น
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นคือเมื่อก่อนผมไม่สนไม่สนใจเลยนะฮะครีมก็ไม่ทา
อ่า ค่ะ ไม่ทา
ออกกำลังกายก็ไม่ออกนะครับผมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยนะครับในท้องตลาดเนี่ยไม่สนใจเลยยี่ห้อไหนอะไรไม่สนใจเลยเดี๋ยวนี้นี่ผมหันมาสนใจแล้วก็ยี่ห้อไหนดีเนี่ยผมกินตลอด
อืม ศึกษามากขึ้นแล้วก็ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย
ใช่ ครับ
ที่ทำให้เราสามารถมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีสรีระที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
อืม ครับ ใช่แล้วนะครับ ดูดีไหมดูดีไหมใช้ได้ไหม
โอ้โหสุดยอดอะเป๊ะ
อันนี้พูดจริงหรือประชดครับ ไม่ไม่คุณฝนก็ดูดีมากคุณฝนดูดีมากแล้ว
แหม เป็นไงเรามีตัวช่วยทางต่างคนต่างมีตัวช่วยของตัวเองนั่นเองที่ขอบอกว่าตัวช่วยของเรานั้นนะคะช่วยให้เราดูดีแบบนี้ไปอีกนานเลยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว แน่นอน ครับ อ่าไปดูคำถามที่สองกันบ้างนะครับผมคำถามที่สองนี่นะฮะถามว่าเราพอจะมีวิธีการป้องกันการเป็นโรคอ้วนแบบง่ายๆไหมคุณฝนมีไหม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 อันนี้ต้องมาดูนะฮะว่าการป้องกันโรคอ้วนเนี่ยคุณฝนผมว่าจะว่ายากก็ยากแต่ว่าง่ายก็ง่ายนะ
ค่ะ จะว่ายากก็ยากก็แล้วแต่นิยามของแต่ละคนนั่นเอง
อืม ใช่
อย่างบางคนบอกว่า
อืม
นอกจากมีตัวช่วยแล้วก็ยังจะ
อืม ครับ
ต้องควบคุมอาหารทานอาหารที่มีประโยชน์เท่านั้นนะแป้งเนี่ยควรงด
ครับ ถูก แป้งนี่ใช่เลยแป้งแป้งอาหารที่เป็นแป้งนี่มีอะไรบ้าง
แป้งนี่ควรงด ก๋วยเตี๋ยวเอ่ยข้าวเนี่ยค่ะข้าวของเราเนี่ยนะตัวดีเลยเพราะว่า
ก๋วยเตี๋ยวข้าว อ่ะฮะตัวอ้วนเลยใช่ไหมฮะ
ถ้ากินถ้าทานข้าวในปริมาณที่พอเหมาะนะ
ฮะ
แล้วก็ออกกำลังกายก็ยังเสี่ยงน้อยหน่อยที่จะ
เสียงน้อยอ่ะ
มีไขมันสะสมในร่างกายแต่ถ้าทานแล้วไม่ออกกำลังกายอีกเนี่ยนะคะมีผลแน่นอน
ครับ อืม ครับ ครับ ครับผมพวกแป้งเนี่ยจะแล้วก็แล้วก็อาจจะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีไขมันสูง
ขนมปัง
ฮะขนมปัง
บางคนชอบอย่างเมื่อก่อนฝนเป็นคนชอบกินมากหมูสามชั้น
ฮะ หมูสามชั้นใช่ไหมฮะ
โอ้โหไม่เป็นอะไรที่ฟินเวอร์
<laughs> พวกหมูข้าวข้าวขาหมูหมูสามชั้น
ค่ะโอ้โหฟินเป๊ะเวอร์เลย
ข้าวมันไก่ก็ต้องติดมัน
ติดมันเท่านั้นทุกอย่างต้องมันเพราะว่าถ้าเรารู้สึกว่าเรากินเนื้อแบบ
ฮะ ครับ
เนื้อแห้งๆแล้วมันมันไม่มีรสชาติมันไม่จุยซี่เนาะเออ
มันไม่อร่อย อ่าอย่าไปกินปิ้งย่างนี่เนื้อย่างติดมัน
โอ้โหเท่านั้นเลย
หมูคอหมูย่างติดมัน
เท่านั้นเลยแต่ตอนนี้
ครับ
เราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตนะคะเพราะว่าตอนนี้นอกจากจะ
ฮะ ครับอืม ครับผม
มีตัวเสริมแล้วเราก็ยังต้องอรู้จักทานอาหารที่เป็นประโยชน์แล้วก็เลือกทานอาหารที่
อืม ครับ ครับ
ถูกสุขลักษณะมากยิ่งขึ้นด้วย
ใช่แล้วก็คือเน้นทานอาหารให้ครบสามหมู่อันนี้หลักๆเลยนะครับอาหารเช้านี่สำคัญมากนะ
ใช่แล้ว หลักๆเลยนะคะ สำคัญมากๆเลยนะมีผลต่อสมองมากๆเลยแล้วก็ระบบประสาททำให้เราสดใสในวันวันนั้นนั่นเองถ้าไม่ทานเนี่ยแย่นะ
ใช่แล้วนะครับผม ครับ คือผมว่า คนสมัยนี้เนี่ยนะครับทานอาหารเช้านี่ค่อนข้างน้อยเนื่องจากเวลารถติดตื่นสายหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันต้องมีตัวช่วยนะมันต้องมีตัวช่วยนะครับผม
น้อยเวลาไม่ทัน ใช่ ค่ะ ต้องมีต้องมีตัวช่วยนะคะนอกจากทานอาหารแล้วเดี๋ยวนี้ไม่พอ
ใช่แล้ว ครับ
นะเราต้องมีตัวช่วยนั่นเองเอ่อเหมือนกับเป็นการเร่งปฏิกิริยาดีกว่าทำให้
ใช่ ฮะ ถูกครับ
อ่าการดูแลของการดูแลตัวเองของเรา
ครับ
ดียิ่งขึ้นให้เห็นผลไวยิ่งขึ้น
ก็อย่างที่พวกเรารู้กันนะครับว่า
ค่ะ
สมัยนี้เนี่ยออกกำลังกายอย่างเดียวไม่น่าจะพอเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราต้องมีตัวช่วยแล้วก็มีทางเลือกที่ดีเนี่ยนะครับที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยนะฮะผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าดีมากๆซึ่งตัวผมเองเนี่ยนะฮะก็ใช้อยู่แล้วก็คุณฝนมาแนะนำคุณฝนคุณฝนก็ใช้อยู่
ไม่พอ ค่ะ ค่ะ แน่นอนเลย ใช้อยู่ด้วยกันเลยทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเห็นเราดูดีแบบนี้เนี่ย
นะฮะ ครับผม ยืนยืนยืนนิดนึงได้ไหมฮะยืนนิดนึง
อ่ะยืนยืนยืนได้เลยได้เลยนี่ขอโชว์
นิดนึงนิดนึงครับดูนะฮะเมื่อก่อนนี้ผมค่อนข้างที่จะมีพุงด้วย
ขอโชว์นิดนึง อ่านี่เป็นไงเป็นไงคะโอ้โห
ดูคุณฝนหุ่นดีมากนะเจอกันสองปีที่แล้วนี่คุณฝนยังดูมีเซลลูไลท์ตามแขนตามขาอยู่วันนี้นี่โอ้โหเพียวมากเพียวมากอันนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ว่าชุดอ่ะนั่ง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 
ตอนนี้เป็นไงมั่ง นั่ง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 ไม่ไม่อยากอยากโชว์ไงเป็นตอนนี้ภูมิใจในตัวเองมากเพราะว่าเหมือนพอเรามีตัวช่วยที่ดีๆเนี่ยเราก็อยากนำเสนอเพราะว่า
นั่ง นั่งก่อน เออสวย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  ครับ ฮะ ครับ
ตอนนี้ทำให้เราดูดีขนาดนี้แล้วก็มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการใส่เสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่นะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยเราใส่อะไรออกมาก็สวย
ฮะ ครับ อันนี้จริงนะเพราะอันนี้เนี่ยฮะคุณผู้ชมครับผมเห็นคุณฝนเนี่ยประมาณสองปีแล้วชุดนี้เนี่ยใส่มายังไม่เป๊ะขนาดนี้แต่พอเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะมาเจอปุ๊บโอ้โหคุณฝนคุณสวยมาก
ใช่ค่ะ อือหือ
นี่ถ้ายังไม่มีแฟนที่ผมจีบจริงๆนะเนี่ย
ปัดโท
จริงพูดจริงนะฮะ
คุณจีคุณจีก็
ครับ
แหมพูดแล้วก็ใช่ย่อยนะคะดูหุ่น
<laughs> ชัดเลย
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะคะคือว่า
ครับเป็นยังไงครับก่อนหน้านี้เป็นไงครับ
ถามว่าอ้วนไหมไม่อ้วนนะแต่ว่าดูไม่เป๊ะ
นะฮะ ไม่เป๊ะเท่าไหร่
ไม่ firm ขนาดนี้นะคะทุกวันนี้เป๊ะแล้ว
ทุกวันนี้เป๊ะแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห
หุ่นทุกอย่างสรีระทุกอย่างเนี่ยขอบอกเลยว่า
ฮะ สุดยอดมากนะฮะไปไหนไปไหนมาไหนมีแต่คนชมจริงๆมีแต่คนทัก
ทักว่า
เออเฮ้ยทำไมดูดีขึ้นแล้วเรารู้สึกมีมีกำลังใจ
อืม ใช่พอเรามีกำลังใจขึ้นเราก็มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นเวลาใส่เสื้อผ้าอะไรก็ง่าย
ถูกฮะ ใช่แล้วนะครับผมซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้ครับนี่เลยฮะ
ค่ะ
Night Fill ของเรานั่นเองนี่พระเอกของเรานะฮะที่ทำให้เราสองคนดูดีขนาดนี้ครับ
Night Fill นั่นเอง
Night Fill นั่นเอง
ต้องบอกว่าสารอาหารของเขาอัดแน่นอยู่ในนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยเรา
ครับ ฮะ ครับ
ควบคุมปัญหานะคะการ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย
ฮะ
มีสุขภาพดียิ่งขึ้นแล้วก็
ถูกต้องนะฮะ
สรีระของเราเป๊ะมากๆนั่นเองนะคะ ของเราเนี่ยต้องขอบอกไว้เลยนะคะว่า
ครับ
เป็นนะคะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีสารอาหารครบถ้วนมากๆเลยนะคะ
ครับ ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตั้งแต่สารสกัดจากส้มแขกนั่นเองนะคะแล้วก็โอ้โห
ครับตัวนี้ดีมากส้มแขก
ส้มแขกเนี่ยทำให้เหมือนกับเผาผลาญไขมัน
ใช่แล้วนะฮะ ใช่แล้วนะฮะ
ทานอะไรเข้าไปช่วยเราดักจับไขมัน
ใช่แล้วนะครับผมถูกต้องมากแล้วช่วยในการระบายด้วยนะครับผม
อ๋อ อืม ใช่แล้วนะคะ นอกจากนี้ยังมีฟรุกโตนะคะ โอลิโกแซคคาไรด์นั่นเอง
ใช่ครับอืม
นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นตัวนะคะ
ครับ
เปลี่ยนจาก
ช่วยย่อยสลายนะครับผม
อ่านั่นเองนะคะ แล้วก็แอลคาร์นิทีนเนี่ย
ครับอืม
ตัวนี้ก็รู้สรรพคุณอยู่แล้วว่าทำให้เราเนี่ย
อืม
มี energy นะคะในการใช้พลังงานของเรานะเผาผลาญพลังงานของเรานั่นเองนะคะรวมไปถึงสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
ครับ ครับ
ตัวนี้นี่เหมาะกับผู้หญิงอย่างดิฉันนั่นเองนะคะรวมไปถึงสารสกัดจากทับทิมแล้วก็มะเขือเทศนะคะตัวนี้ก็นอกจากจะได้สรีระที่ดีแล้วนะคะ
ครับ อืม ครับ
ยังได้ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใสแล้วก็ขาวเนียนด้วย
อันนี้เป็นส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยนะครับผมคือถ้าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีเยอะแยะมากมายสำหรับส่วนผสมที่ดีนะของ Night Field
ทั้งหมดเลย ค่ะ พูดไม่หมด
พูดถ้าจะพูดนี่ก็ถึงเย็นพรุ่งนี้แหละฮะ
วันนี้ไม่หมดแน่นอนพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมรอเลยนะคะ
ค่อนข้างเยอะมาก
เดี๋ยวขออนุญาตสาธยายนิดนึง
ใช่แล้วนะครับผมอันนี้เนี่ยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีสารสกัดอื่นๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายด้วยอันนี้อย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะครับคุณหน่อยฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณหน่อยเนี่ยนะครับสามารถที่จะซื้อไปลองรับประทานดูได้สำหรับ
ค่ะ มากมาย ค่ะ
Night Field นั่นเองนะครับผมซึ่งผมต้องบอกนิดนึงครับว่าถ้าทานแล้วเนี่ยนะครับรู้สึกว่า
ลองดูได้
มันเห็นผลเนี่ย
ค่ะ
ควรจะใช้ต่อนะ
แน่นอนเลยนะคะเพราะว่า
ใช่แล้วนะครับอืม
ตัวเราเองเนี่ย
ครับ
ต้องขอบอกไว้ก่อนว่า
ฮะ
ขอพูดปรัชญานิดนึง
ได้
ไม่มีอะไรได้มาง่ายดาย
ถูกต้อง
no pain no gain
ใช
นะคะถ้าเราไม่ใช้เวลา
่ พี่ตูนบอดี้สแลมใช่ไหมครับเนี่ย
ไว้
<laughs> No pain no gain นะฮะ
อันนี้นะคะ ก็เป็นสโลแกนสำหรับใครที่บอกว่ารักสุขภาพออกกำลังกายอยู่
อ่า ใช่
นะคะ no pain no gain นั่นเองถ้าเราไม่ออกกำลังกายนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ไม่ใช้เวลาดูแลสุขภาพร่างกายของเรา
ฮะ
เราจะไม่มีวันได้สุขภาพดีๆ แล้วก็สรีระดีๆแบบนี้แน่นอน
เหมือนว่าถ้าไม่เจ็บปวดก็ไม่รู้ว่าความสุขมันคืออะไร
อ่า แน่นอนใช่แล้วค่ะเออ
ใช่ไหมฮะ อ่าประมาณนี้เลยครับ
ตัวนี้เลย
โอ้โหมีปรัชญาด้วยชอบมาก
แน่นอนนะคะ
อันนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นการไขข้อข้องใจของคุณหน่อยนะครับผมอย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะครับเราจะมีแขกรับเชิญพิเศษนะฮะที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราด้วยนะครับผมถึงข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับโรคอ้วนแล้วก็ปัญหาต่างๆที่ตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านกำลังประสบอยู่นะครับแล้วก็มาพูดคุยกันถึง
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
Night Feel กันต่อนะครับผมเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะฮะเราสองคนจะกลับมาเจอคุณผู้ชมได้ใหม่นะครับในช่วงหน้าช่วงนี้ขออนุญาตพักก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อ้วน เครียด สุขภาพไม่ดี ไม่มีความมั่นใจ
เปลี่ยนชีวิตคุณให้เป็นคนใหม่ด้วย Nice Fill Nice Fill ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยให้คุณหุ่นดี เฟิร์ม กระชับ ผิวเนียนใสจากภายในสู่ภายนอก เพราะ Nice Fill อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ อาทิ สารสกัดจากส้มแขก ฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์ แอลคาเนทีน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากทับทิม และสารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดทั้งหมดนี้มีสรรพคุณช่วยเร่งการสลายของไขมันสะสมในร่างกาย ให้เปลี่ยนเป็นพลังงาน พร้อมช่วยดักจับแป้ง น้ำตาลและไขมัน เพื่อลดการสะสมในร่างกาย อีกทั้งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยปรับฮอร์โมน เสริมสร้างคอลลาเจนในผิว และต่อต้านอนุมูลอิสระ Nice Fill ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ทานได้ทั้งหญิงและชาย ปลอดภัย ไร้สารเคมี ไม่มีผลข้างเคียง Nice Fill เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ จนใครๆ ต้องเหลียวมอง
เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่รายการ Healthy Zone by Night Field นะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะฮะเราจะมีแขกรับเชิญที่เราเชิญมาพิเศษเลยครับซึ่งเป็นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนมาก่อน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเธอสวยแล้วเรียบร้อยนะครับนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ะชื่อน้
แนะนำ
ะ
องอะไรคะ
ตัวนิดนึง
ต่ายค่
น้อง
อ๋อน้อง
ะ
ต่ายนะครับผมน้องต่ายดูไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ต่ายนั่นเอง
เพราะว่าดูจากหุ่นคร่าวๆแล้วเนี่ยหุ่นเพรียวมาก
ก็เพราะอย่างนี้ไงวันนี้เขาถึงมีเคล็ดลับดีๆมาบอกเราว่าทำยังไงเขาถึงจะมีวันนี้ได้แล้วก็ตอนนี้หุ่นน้องต่ายดีมาก
ฮะ อืม ครับผม เล่าย้อนอดีตนิดนึง มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับโรคอ้วนบ้างเมื่อก่อน
ค่ะ
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเครียดมากๆเลยมีปัญหาเรื่องรูปร่างอะค่ะเพราะว่าผู้หญิงอย่างเราอย่างเงี้ยเราก็ใส่ใจเรื่องรูปร่างเป็นพิเศษใช่ไหม
ครับ ครับ อืม
อือฮึ
อืม
คะพอเราอ้วนก็ทำให้เราเกิดความเครียดอะค่ะ
ครับ ครับ อ
แล้วก็แบบ
ืม
ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยไม่แข็งแรง
อื
แล้วก็ยังมีโรค
ม
อืม
ต่างๆเรียกได้ว่าใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุขเลยอะค่ะรู้สึกแย่มากๆใช
ใส่เสื้อผ้าก็ไม่สวยไม่มีความ
ไม่สวย
่
มั่นใจ
ใช่
เพื่อนๆก็มีแบบมาล้อมาแซวด้ว่ยใช่ไหมครับผม
ล้อ ใช ใช่ค่ะ
อันนี้ที่เป็นปัญหาที่เจอมา เมื่อก่อนเนี่ยนะครับผมน้ำหนักค่อนข้างเยอะไหมอ่ะถามตรง
เยอะค่ะก็ห้าสิบเกือบหกสิบ
ๆโหถือว่าถือว่าเยอะสำหรับผู้
โอ้
ใช
ถือว่าเยอะ
หญิงนะ
่
มากนะ
ถือว่า
ใช่
คะ
เยอะมากแล้วนะ
เครียดเลยนะถ้าอย่าง
ใช่
เครียดมากนะ
นั้นแบบ ทำอะไรก็ไม่ได้เวลาจะถ่ายรูปกับเพื่อนเราก็อึดอัดแล้วว่า
ครับคุณผล โอ้โห ต้องเอียง
ใช
เคย่เห็นไหมฮะต้องเอียงหน้า
เอียง คือถ้าต้องถ่ายลงมาจากขึ้นไปบนฮอแล้วถ่ายลงมาถึงเนี้ยผอมมันหรือไม่ก็แบบไปแอบหลังเพื่อนแบบว่าโผล่มาแต่หน้าอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ <laughs> จริง ใช่แล้วนะครับผมค่อนข้างเครียดมาก แต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะฮะ ไฮไลท์มันอยู่ตรงที่เรามาเจอตัวช่วยได้ยังไงสำหรับ Night Field เนี่ย
ก็ตอนแรกเพื่อนแนะนำมาค่ะ
เพื่อนแนะนำก่อน
อืม
ใช่เพื่อนแนะนำมาแต่เราก็ยังไม่เชื่อเราก็ลังเลอยู่เพราะว่าเราคิดว่ามันคล้ายๆยาลดความอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อืม อืม อ
อืมค่ะ
ื ม
เราพอเราศึกษาหาข้อมูลดูเราก็
อืม
เริ่มสนใจแล้วก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองดูละกันอะไรอย่างนี้
อืม ครับ ลองดูแล้วเพื่อนคนที่ทานเนี่ยเราเห็นรูปร่างเห็นอะไรเขาไหมเป็นไงบ้าง
รูปร่างเขาดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะใช่
ดีขึ้นเยอะเลย คือเมื่อก่อนเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะ
ก็มี
ใช่ก็มี
มีอ
ปัญหาเหมือนกัน
ปัญหาเหมือนกัน
ื
คล้ายๆกัน
ม นะครับ
ใช่เพื่อนก็เลยแนะนำเรามาเราก็เลย
ครับอืม
ลองดูเห็นเขาได้ผลเราก็เลยลองกับตัวเอง
อืม ลองกับตัวเองแล้วเป็นไงบ้าง ระยะแรกเป็นไงบ้าง
ถูก
รู้สึกไงบ้าง
และมันรู้สึกทำให้ร่างกายเหมือน ได้ขับถ่ายดีขึ้นมีร่างกายดีขึ้น
ครับ อืมนะครับผม
แบบว่ามีแรงมากขึ้นแล้ว
ใช
ครับ
ก็เหมือนกับมี
่
energy ในการอ่า exercise มาก
อืม
ใช
ยิ่งขึ้น่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบเหมือนกับเราไม่จำเป็นต้องอดอาหารเลยอะค่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่ามันก็ยังได้สารอาหารอยู่
ครับ กินอาหารตามปกติครบ
ปกติเลย
ใช
สาม่สามมื้อเหมือนเดิม
สาม ใช่ค่ะ
สามมื้ออ๋อ
แต่ว่าก็ไม่อ้วน
ไม่อ้วนด้วย
แล้วผมว่าปัญหาที่คุณสุภาพสตรีเจอค่อนข้างเยอะก็คือโรคท้องผูกนะ คือทุกเช้าเนี่ยผมเชื่อว่าน้อยคนมากที่ตื่นทุกเช้ามาแล้วต้องแล้วจะถ่าย
ค่ะ
อืม
บางคนนี่สองสามวันถ่ายที
อืม บางคนมีเพื่อนเคยบอกสองอาทิตย์ก็มีนะอืมอันนี้เรื่องจริงสำหรับผู้หญิงใช่นะคะสำหรับ
โอ้โหใช่ อันนี้เรื่องจริงแล้วซึ่งเป็นอันตรายกับลำไส้นะมะเร็งลำไส้นี่ถามหาเลยนะ
ใช่แล้วนะคะผู้หญิงมีปัญหานี้มากๆเลยแล้ว
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะครับผม
นี่ก็เป็นหนึ่งตัวช่วยเนาะ
ใช
อ่ะแล้วเราทานเราทานยังไง
่
เป็นไงบ้างคะ
บ้างครับ เราทานยังไงบ้าง
ก็ทานตอนท้องว่างอะค่ะ
ทานตอนท้องว่าง วันละครั้งถูกไหม
ใช่ วันละครั้งค่ะ
อืม ก่อนนอนด้วยหรือเปล่า
ก่อนนอนค่ะ
ก่อนนอนด้วยแล้วตื่นมาเป็นไงตอนเช้าถ่ายไหม
ถ่ายค่ะถ่ายทุกวันเลย
โอ้โหดี
อืม
นะตอน
มาก
ดีมาก
นี้
ระบบขับถ่ายดีขึ้นผิวพรรณก็จะเปล่งปลั่งอัน
เลย
ใช่
ใช่
นี้คือของ
ค่ะ
แล้วใช่ใช่ใช่ผิวพรรณจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
แถมนะผิวพรรณจะสวยขึ้น ใช
ถ้าทานต่อเนื่องเนอะแล้วก็เ
่ ครับผม
ค่ะ
หมือนเป็นเป็นอีกหนึ่งหนึ่งผลลัพธ์ที่ผลพลอยได้นะคะ
อืม ใช่ถูกใช่แล้วถูกต้อง
นอกจากจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วย
ผิวสวย
หุ่นดีด้วยผิวดีด้วยโอ้
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
โห
ใช่แล้วสุดยอดมากๆนะสำหรับ Night Field นั่นเองสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับน้องต่ายนะ
ค่ะ
ค่
ครับผมขอบ
ค่ะขอบคุณ
ะขอบคุณ
คุณมากนะ
ค่ะ
ค่
ครับไว้มีโอกา
ขอบคุณ
ะ
สเราจะเชิญมาอีกนะ
ค่
ใช่แล้
อีกสักสอง
ะ
ว
สามอาทิตย์นะเฮ้ยหุ่นดีขึ้นหรือเปล่า
ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่มีคนใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็
ครับ ครับ
ได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมขนาดนี้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างก็ดีผิวพรรณนะคะแล้วก็ระบบขับถ่ายรวมไปถึง
ฮะ ครับ อืม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วย
ถูกต้องเลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆของเรา Night Field นั่นเองนะครับใคร
ค่ะ
ที่สนใจโทรมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์เรามีให้เรียบร้อยแล้ว
Nice Feel ได้เลย ด้านล่างนะคะ สนใจไขข้อข้องใจด้วยนะคะ อยากทราบถึง
ครับ
ส่วนผสมอ่านะคะ
นะ
สามารถโทรมาสอบถามได้
ใช่แล้วนะครับผมเอาละฮะในช่วงนี้นะครับฝนน้องต่ายและก็จีนนะครับพักสักครู่หนึ่งนะครับแล้วกลับเจอกันได้ใหม่ในช่วงหน้านะครับผม เอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายนะครับผมคุณฝนฮะก็อย่าลืมด้วยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคอ้วนดูรายการของเราจบแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะมีทางเลือกดีๆไว้กับตัวคุณเนี่ยนะฮะอย่าลืมครับ
ค่ะ ค่ะ
Night Field นั่นเองซึ่งใครที่สนใจเรามีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้อยู่ด้านล่างตรงนี้
ขึ้นอยู่ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนั่นเองนะคะ
ครับ
เมื่อกี้เราก็พูดถึงนะคะสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะร่างกายต่างๆ
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร
ครับ
การดื่มน้ำเยอะๆ
อืม
การออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอ
ครับ อืม
การเลือกซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ
ครับ
การดูแลสุขภาพร่างกายโดยใช้ตัวช่วยนั่นเอง
ฮะ ใช่แล้วนะครับ
นะคะตอนนี้เราก็พูดถึงอาหารเสริมที่บอกว่าทำให้เราสองคนมีวันนี้ได้
ครับ ครับนะ
จะขอขอบคุณอยากจะร้องไห้จังเลยจริงๆอยากจะขอบคุณจริงๆนะคะ
ขอบพระคุณจริงๆใช่แล้ว
เพราะว่าทำให้เราสองคนมีสรีระดีๆแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยความมั่นใจของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนั่นเองจะใส่เสื้อผ้าอะไรก็สวยจะ
ครับ ใช่ อ
เห็นไหมใส่อะไรก็หืล่อจะใส่อะไรก็หล่อเสื้ออะไรก็
ม ครับดูดีนะฮะ
ดูดีไปหมดทุกอย่างนะคะ คุณ
<laughs> ใช่แล้ว
คุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะ หลังไมค์ได้นะคะติดต่อเข้ามารายการขอเบอร์คุณจีได้เลย
ใช่แล้ว ได้แล้วนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างใครที่สนใจ
ด้านละ อุ้ยแต่ละนี้ฉันต้องขอกลับไปดูรายการย้อนหลังนิดนึงนะ
สามารถติดต่อ ได้เลยได้เลยครับติดต่อมาได้นะครับสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้กับ
ค่ะ
Night Field นะครับเดี๋ยวในครั้งต่อไปเนี่ยนะครับเราก็จะมีประเด็นต่างๆนะครับเกี่ยวเรื่องสุขภาพมาคอยแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันใหม่นะครับผม
ใช่แล้วนะคะ
เดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยนะครับผมเราสองคนก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะพบกันได้ใหม่นะครับกับรายการดีๆแบบนี้นะครับผม
ใช่แล้วค่ะ พบกับเราสองคนได้นะคะ ในรายการ Healthy Zone by Night Field นั่นเองค่ะ
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อ้วน เครียด สุขภาพไม่ดี ไม่มีความมั่นใจ
เปลี่ยนชีวิตคุณให้เป็นคนใหม่ด้วย Nice Fill Nice Fill ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะช่วยให้คุณหุ่นดี เฟิร์ม กระชับ ผิวเนียนใสจากภายในสู่ภายนอก เพราะ Nice Fill อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ อาทิ สารสกัดจากส้มแขก ฟรุกโตโอลิโกแซคคารายด์ แอลคาเนทีน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากทับทิม และสารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดทั้งหมดนี้มีสรรพคุณช่วยเร่งการสลายของไขมันสะสมในร่างกาย ให้เปลี่ยนเป็นพลังงาน พร้อมช่วยดักจับแป้ง น้ำตาลและไขมัน เพื่อลดการสะสมในร่างกาย อีกทั้งช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยปรับฮอร์โมน เสริมสร้างคอลลาเจนในผิว และต่อต้านอนุมูลอิสระ Nice Fill ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ทานได้ทั้งหญิงและชาย ปลอดภัย ไร้สารเคมี ไม่มีผลข้างเคียง Nice Fill เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ จนใครๆ ต้องเหลียวมอง